นิทานอีสปเรื่อง สิงโตแบ่งเนื้อ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สิงโตผู้ยิ่งใหญ่ได้ออกล่าสัตว์ร่วมกับสัตว์ป่าอีกสามตัว ได้แก่ หมาป่า จิ้งจอก และเสือ ทั้งสี่ช่วยกันล่า กวางตัวใหญ่จนล้มลงได้สำเร็จ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องแบ่งเนื้อ สิงโตพูดขึ้นด้วยเสียงดังก้อง พวกเจ้าทุกตัวต่างก็เหน็ดเหนื่อยกับการล่า เช่นเดียวกับเรา ดังนั้นเราจะเป็นผู้แบ่งเนื้อให้เอง สิงโตจึงฉีกเนื้อออกเป็นสี่ส่วน แล้วประกาศว่า ส่วนแรกเป็นของเรา เพราะเราเป็นราชาแห่งสัตว์ป่า ส่วนที่สองก็เป็นของเราเช่นกัน เพราะเราเป็นผู้แข็งแรงที่สุด ส่วนที่สามก็ตกเป็นของเราอีก เพราะเราเป็นผู้ไล่กวางให้ล้มลงได้ เมื่อเหลือส่วนสุดท้าย สิงโตจ้องมอง สัตว์ทั้งสามด้วยดวงตา แข็งกร้าวแล้วคำรามว่า และส่วนสุดท้าย ใครหน้าไหนคิดอยากได้ ก็ลองเข้ามาแย่งไปจากเรา หมาป่า จิ้งจอก และเสือต่างพากันตัวสั่น ไม่กล้าขยับเข้าใกล้เนื้อแม้แต่น้อย จึงต้องหันหลังกลับไปอย่างหิวโหย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่ออยู่กับผู้มีอำนาจ ไม่อาจคาดหวังความยุติธรรมได้เสมอไป